ลงมาสีหันดอนผู้ลังคนละกะมักฟังก่อนละตาลุกตันแล้วนะคนอยากละให้ตกกะผานำบัดที่นะคนอยากละแค่ที่ประสนกันละบักใจลำมือดีจักสีเอาใจใส่ไผ่เดรออาบอสนะสีหาแต่คงมัมมาขั้นพวกเจ้าได้กะมักทั้งดาวหวกมอลำเอิมมอลำกติภากันดับเรื่อยไหลเรื่อยไปขึ้นปันไดต้องขึ้นขันตำดึกมาจะสีนำบังเอานาละทวีถ้าผู้ใดบอนดีให้สัตว์ท่าพื้นงี อ่ะอดีใจเย็นๆรถก็จะไปใส่เกียร์หนึ่งไว้สักวันเลนไว้บ่ทันใดเนาะแม่เนาะเปรียบตั้งขึ้นบันไดก็ต้องขึ้นจากขันหนึ่งไปตอนนี้ก้าวเย้าบ่ได้ก้าวเย้ามันสีดากสีกก้าวไหลก็บ่ดีเอออยากดีไหลมันหายอยากได้ไหลมันตายตินซ้ำซอกออกซ้ำมาปิดธรรมดาสอนโลกผู้ว่าโตผู้ด้อยต้องคอยซ่อมคอยแซม ว่าแค่ไหนจักหน่อยบ่ อาเทียเสียงดีก็นี่ไปก็ลองมึงดู <laughs> ฮะ
ให้กินอีลินใส่คาถาก่อน
เนี่ยยันเมาอยู่ตีเจ้ากระไดโอ้ยันไปงานต่อบ่ได้ เออบ่ได้ว่าดุนบ่มันลืมเด้แต่บ่เนาะ เอาตั้งใจเด้อคาถานี่สืบไปแต่อาจารย์สังวานผู้ได้เรียนมาตาเขมิ้นเออโอมสลังเงือกสลังอักยกมือขึ้นเออ โอมสลังเงือกสลังอักกินบ่กินกูกสิยาคันกูห้าขมือดึงกูไว้คันกูพ่อของไงให้มือหนึ่งกูลงกินสามอึกให้กูเงือกสามที่สี่เสียแต่จะได้ฮีฮีจะได้ยุ่มยาดีเป็นยาดีตานั่งซี่ปลายหีแบกโลก อ่ะ คาถาดี บ่มีเมา กินเท่าไรก็บ่เมาเสียข่อยรถคาถาจมไปแล้วทางนี้โอ้ย มาขายหนาครับแต่ปัดนี้ เฮ้ยทำท่าเทียงกับบ่เป็นเนี่ยเนาะรักษาหน้าตารักสาวเท่าครับผมอ่ะเป้าเขินบ้านนี่เบ้ากับพี่กับน้องสักคน บ้านเฮาเป็นตำวันดูแม่เจ้าภาพ บัดนี้เจ้าภาพซื้อว่าจังไหนเอาไล่ซื้อให้ผมเลยเด้อเออได้ยินว่าพี่บุตรพี่บุตรบอกเฮ้ยหยังก่อนเออได้ยินแต่ผมจัดการนี่บอกพี่บุตรป้าเจ้าภาพจะได้มาผูกงามแต่เอาตบมือสดๆให้กำลังใจเจ้าภาพแน่ นี่ละผู้มีจิตเป็นไทยใจสปอร์ตใจใหญ่ใจบ่ใหญ่บ่ได้ฟังหมอลำได้พี่น้องเพราะว่าคามันแพงสุมือนี่บ่แพงจังไหนอยู่ไกลกับอยู่ไกลกันเพราะฉะนั้นขอบคุณเด้อทีมงานเจ้าภาพพี่บุตรก็ดีฝ่ายเจ้าภาพพี่พ่อยี่แม่ของเฮาลูกหลานเจ้าภาพเบิดสุปูสุคนเพราะฉะนั้นแล้วมาแล้วถือว่าสิบปีลำสะปีลำเห็นกันทีหนึ่งยกแรกแขกหมันใบพ่อใบแม่ใบพี่ใบน้องใบผู้หลักผู้ใหญ่ใบเบิดสุบังสุเกสกลหาสลังพังพาดอยู่สูงก็พอก็แม่หาน้ำพิษน้ำพาดขอไว้จากพ่อจากแม่หาเห็ดบ่ถือโขเห็ดบางน้ำตาต้องขอไว้จากอีพ่ออีแม่ผู้อยู่ในศีลกินในธรรมด้วยแม่เด้ออย่าว่าลูกล่วงลำคำไกลเพราะฉะนั้นแล้วลูกเต้ากับว่าคำเหตุคำพ้องที่แม่ไปหันใดก็ตามแต่ต้องไหวคู่เป็นหลักการธรรมดาเพิ่นมาเรียนน้ำพอเพิ่นมาก่อน้ำคู่ผู้ใดดูผู้นั้นใดเถิดทูนไว้ จะแม่นลานดี ผู้บาอาจารย์สอนหูจักนั้นหูจักนี่ทุกอย่างบ่มีเสียส่วนตัวผมมอเมนสิทธิ์ลืมคู่สิเถิดทุนเดือเอาไว้บ่คือคนบางคนเพิ่นสอนมาดีแล้วลำพุ่มลำบ่ตั้งเถียงลำจนมีสื่อเสียงจักไปสอนให้แต่เขาไว้ความเบาปัจจูดาวส่วนตัวผมหมอโชคชัยบ่เคยเบาก็เล่าดูถูกใครเสียหายดอกเม ลำมือนี่จังว่าสารทุนเดิม เอ้ยนอคุณอาจารย์สั่งวานให้เนียมน้ำเล่นแกงให้เป็นแสงเทียนไต เป็นแสงไฟ ไต สว่าง คุณอาจารย์นำทางเป็นแสงไฟเด้อส่องแจ้งมาลำลอง ให้มวนดีมาลำลอง ให้ มวนดี เด้อละคุณ โอ้ย เวเด เวน้อมน้อม เอ้ยน้อม สาธุเอ้ยยกขึ้นเนื้อเก่าถ้าเวินเสียลูกเต่าบ่มีลืมอาบางเว้นกันนำกันกับเล้าหละแต่ว่าเมืองเว้นนี่เฮาบ่ได้เกี่ยวโดนปันใดเนาะนำล้ำเด้เจ้าจะว่านำอย่างดีนำล้ำอยู่อำเภอหนองสองห้องจังหวัดขอนแก่นมาเมื่อนี้เฮาก็เที่ยวรถเข้ามาแต่ว่ามาคนละคันอยู่ก็ให้เกี่ยวคือเก่าเกี่ยวแบบใดเกี่ยวให้อีพออีเมียเฮาฟังเฮาเบิ่งโดนโดนแล้วพอออกกันเทียนหนึ่งโดนโดนแล้วพอออกกันเทียนหนึ่งโตกตะลึงสวยแท้งามแท้แต่ก็ละไม่ดำไม่เหล่แต่ก็ละไม่ดำไม่เหล่เพราะไม่มีใครเงียเลยไม่เหล่ไม่ดำโดนโดนแล้วพอออกกันเทียนหนึ่งโดนโดนแล้วพอออกกันเทียนหนึ่งโตกตะลึงสวยแท้งามแท้แต่ก็ละไม่ดำไม่เหล่แต่ก็ละไม่ดำไม่เหล่พอแต่มีคนแง่ถึงเหล่ถึงดำตรงนั้นก็สวยดีตรงนี้ก็สวยดีเสียที่ดำ เอาเด้อตาฟังเด้อน้องละตาฟังเด้อน้องท้องดินดินหล่อฟังเด้อน้องละท้องดินดินหล่อสมามกันดอกผู้ใดบันลอนลงคิวเดินคิวละพวกคิวว่าคันคงละขจังคุณเขียนละพี่เวียนมากะเมื่อยในใจเต้นพระตาปิดแฟนน้องน้อนั่งคือตีกองสวยห้องงอมาสวยละแต่น้องผู้ใดพอจังบุญอกกุนเมื่อดังสำลีแม่ปีมาสวยงามยนตาแพงสีมาสวยงามยนตามาสวยสวยจริงหน้ามาเวลายามมองที่ว่างเหมือนพิจราใบหน้าตาเบือนป่าพัดสอนแดกตาแสนงอนมาโจตาตาตาปนพี่เราหอมังพอก็พอใจเด็กนาวใส่เมียลูกลวดไปยังแม่โดนโดนลูกค่อยสิได้มาดิ ปวดขาขนาดระยะแก้ปวดลูกเลย หากได้ละกะพี่มอนลำหากได้ละกะพี่มอนลำอยากกันได้ไปตัดตะกอดกันไปตะครับพกอดกอดไปตะคำเป็นมอลำเหมือนกันนอนฟันละที่กันกลางดึกนอนฟันละที่กันกลางดึกหัวจะมาเต้นตึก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 บ่อย่าเดือคอยรันพละพันกันกับคืองูเขียวไข่เอาอันดื้อกระใส่สอดไปตามือสอดไหลนางไหลนางรักปีบางเธอแต่บอมมาราอาปิญญาเป็นในหนังรัตนาพรโนตะบังคอยแต่คือนพวกอีกละพันสัวสาธาพรผู้เป็นนักโลกสมมีบ่ป่าไหลเมื่นบันกับบ่ท้อเทียมนิ่งเสียนพันยิ่งกับบ่คือนางนีโตเปเซนดอกบ่ผมมวยสวยเด่นพ่อจะจับไหลเด่นขาใจเธอรักพุ่นจริงแม่ตาแม่คุณต้องมอตาผิวกายเอ็นยังสายตากระมองเมียก็จะประเทศแม่คุณอกคุณเมื่อนั่งผิวกายหาใครจะมือกันคิ้วกุ้งคายดังวงเดินหาใครจำเหมือนสมพระเจ้าน้องนางขอบคุณครับ ตามจริงหมอแค้นบ่ให้ก็ได้ที่เนาะเสียงแค้นขาดวะ ขอบคุณหลายๆเด้อครับผม สวยพังสวยพิงยิงยวนหน้านุกไอดังสำลีหน้านุกไอดังสำลีขอกอดสักทีขอหอมสักทีแล้วก็จูบสักทีจะได้ไม่แก้มเธออาจารย์นี่ก็อย่ามาทำส่งเกอ ดินเกอพระยืนเกอทำไม ดินเกอพระยืนเกออยู่ทำไมพัชราสาวไทยพ่อนางงามจักรวาลรักหน่อยจะได้ไม่เห็นองคารรักหน่อยจะได้ไม่เห็นองคารนะใครจำปาละเมื่อละเจ้าไม่มีสารคนสารคนไหลลำสารคนสารคนไหลลำงามคำมาลำแบบใหม่ แบบใหม่ลำไทยปนเราเขาเรียกว่าชาวบ้านและพ่อทอมไทยเลนเสียงลำคู่กับเสียงแคนเสียงลำคู่กับเสียงแคนนุ่มสาวไทยเลนนี่ไปเป็นของคุณมาหมุนทำตามาดำไทยสอนหนุ่มนั่นและเขาสู่มงเอาเอวตุ่มใส่กับประกอดกันแน่นในพวกแงนก้นที่เพิ่งดาวหง เอาเด้อผู้เอาลันโนตาพ่อปันนั่นผู้หันมัมผู้ดำกันบันไม่สัไทยบินนกพังบันบอนเดินจันเดินจันแค่ดำซับลำนำเด้อแม่บันดุปนี้ละผู้ใส่แค่ดังจบไปโดนนูรินที่มาสมานำลินตีลำนันนาอันเดือละผู้ดันที่มาละมาน้องของกันเสียงแข่งกันซับน้ำมานำนำมานำเด้อพอละมาสียนโนนปนใส่แคนศูนย์ละสะเด็นไล่ใส่เป็นอมาเต็มโมจากไปทำละผู้เป็นเตกี้พระเดิมเท่าก็มาหากแต่มือเป็นละกระเป๋าเข้ามาไว้นาสิมาลังลัดป้าพุ่งดุงคอยแต่พอเทียงนาแต่พอท้องเราไอ้กลางตรงเอาอันนี้อันนาพอทำมันนี่เข้าป่าดงกมีหมู่คือมาปกเปิดปุ้งเป็นมุงไปยงยังกับพวกคงก่อกันทีนสารพีแต่เป็นปุ่มเพื่อมาแดงไม่ไตตอมมีหมู่เขียงสะดือพอมผู้มาบใส่ดอนดงนี้เป็นดงงกเหมือนแต่ว่าครึ่งเหตุปะเลเห็นแม่ก็ส่งมาเสียงเร่งนำปารันนา อันได้ปรากฏทำกิมปากลูกประสาทตอนเขียวมีหมูเครือกอดเกี่ยวกอดไก่ปะย่อยกตาเรมองเห็นนกกอดเกี่ยวปะเยี่ยวยอบะเดียวมัมพอเห็นไปไล่ยานมีนันนานั่นเด้อปะยงยังยังดปะนัวปางาลายมาแล้วกะยายเงาละเดลุงมากะยายเงาละเดลุงละปะจุงควันลังละผู้ฟังมันนึนละสิเดินไปนาก่อนละมังโตเอาละนอนนี่สีลงไว้บ่เดินนานานวลลงใบสันทอนเท่านั้น สดสวดให้หมอแค้นจอยนะครับอาบัดนี้ฟังดนตรีเนาะบัดนี้เนาะเออเสียงแค้นกับฟังแล้วถือว่าเข้ากันแล้วแสดงว่าได้ยินชัดเจนชัดแจ๋วใส่ดนตรีไปเสียงไม่สิเป็นแบบใดเสียงร้องเสียงล่ำเสียงแค้นสิก้อมกันบ่หรือสิหนวกหูเจ้าภาพเฮาสั่งขึ้นมาด้วยเจ้าภาพเด้อแนวใดบ่ดีสิถืออกถูกใจคอยปรับใส่กันอาดนตรีฟ้อมละสีมาหนึ่งตึงตั้งเจ้ายาเบิกเด้อ เออเอาหางเครื่องสีสาวดาวโยอีหลาเตรียมตัวลูก อันหางเครื่องนี่ก็มีตัวผู้เสมอกันคอยว่าแม่นลูกแม่เดียวกันที่นี่กระได หาจังไหนมาหาได้คือกันคักแท้สะดวก อันเดี๋ยวไล่ซื้อและน้ำเจ้าภาพศรัทธาเดี๋ยวลูกไส้สิอ่านให้อีกเพียงเด้อเอ้ยเดี๋ยวจะค่อยว่ากันอีกครับผมเอาไปดีสักวันครับ ไม่เสียดายแต่ยี่แม่คอยปวดขาเดี๋ยวเราฟอดบ่ได้ เอาพี่บุตรลุกแต่แม่พี่บุตรเจ้าจิไปนั่งยอกจังไหนลุกเด้อส่วนแล้วงั้นมันสิเป็นหมองอองของบุตรดิ เอาเด้อพอดีละพอเบิดก่อนจะมาเที่ยวเดินเสือยางนาเดิมหัวตะบันคงคุมมาคงคุมมาสมเสียวเสียวหายต่อรันเดือละมาพี่โยกใจโยกจะมาไข่กันละกะสันละพี่นั่นเดือละที่ลานมจะมาจับดุนจำยายตามันใส่กันสวยจะมาแสงทองแดดซองโอเดโอนอนอเด้อ เด้อดุงเด้อ เอาเด้อพอดีละพอปีนั้นเด้อละที่ละจากน้องจากน้องมาสองข้างห่างกันนั้นก็มาเดียวดันเดินถึงว่าคนละเดียวมองเดียวเดียวดับดูผู้เพิ่มเดินกลางดาวเฮาเดินเดินสั่งเดินสั่งเดินสั่งได้เห็นนอนองเอ้ยแลเริ่มพอกินสับยอดเกี่ยวทอดเกี่ยวมาเทวาอยู่ไม่กระเบื้องปุ่มไม่หอมมันนมาจันมาในวันจันได้พอดูได้พอรับดู รับดูว่าพอหัวน้อยฉลาดในดอกดูนี่เด้อแม่ดูดวงดอกตะวันละมารวมดมดุมหอมดอกอุ้มหอมที่กระดังงาสมดุขาเมนในเดพนาผู้ดูควงและพระคงจันทูมตันทูกระดูเดือนสี่เดือนสี่เด้อดุงดือเด้อดุงดือเด้อเด้อดุงดือ เอาขอเสียงคนประยานผัวเนี่ย เป็นจังไหนบาทนี่พ่อมูเราเขามูเบียลูกกับผัวอยู่บ้านสิกินหยังกะสร้างมัน เอาเด้อพอดีละพอผมนี่แหละครับซื้อมาโศกกับเป็นใจละมาดูซื้อมาเห็นคนลำเด้อพอละมาดุนพ่อแห้งตานั้นเด้อละมายินคนเบาเบือที่มาเห็นแต่พระดุนละพอวันทานเกเรีย สับนีสับนีหาดีสับไหลลังคนมาละกับไปคำอะไรสมซื้อมาละคนมามันซ้ำมาละผสมคุ้มเบาคนโนนี่เดี๋ยวบอนิ่งกับมานสัวกับว่าอูคดีกับว่าว่าทำมาบ่คนอะไรต่างกันลั่นคนมาละก็เป็นลำสันลังคนมาละก็เป็นลำยาวลำนั้นลำผู้แก่ขอไปขาคนตีลำสันพบตาลีลงก่อนเราดีโอ้นอดองลืมเด้อ เด้อเด้อรุ่งเด้อ อาหมอแคนยิ้มหน่อยหมอแคน โอ้ยข้าเป่าแคนอยู่กับยักษ์สิมายิ้มน้ำเฮาอยู่ บอกง่ายไว้บอกแคนกระได หมอลำโชคชัยเดินทางจากอุดรธานีเด้อแม่เด้ออยู่ทางทะเลบัวแดงพุ่นละบ้านเกิดเมืองนอนห่างจากทะเลบัวแดงสิบกิโลนั่นเราอยู่นอใสตั้งหลักปักฐานตอนนี้ตั้งสำนักงานสำนักงานอยู่บ้านดอนคอห่างจากทะเลบัวแดงห้ากิโลถ้าเทียอยากไปหาไปเล่นไปกินเขาไปเที่ยวจะไปโอ้ยมาเห็ดดีแต่นอกบาท เอาผ่านไปบ่ได้กันมันไกลกันกันจังค่อยโทษเอาหามีการมีงานเดินลูกเอินเต้ามารับใส่เด้อใต้บ้านเข้ากับมาหาพี่บุญก็ได้ฝากคนไว้เด้อพี่น้องหาบัดนี้หามาลงสะกอน เอาเด้อพอนี่ละพอกำลังคนเด้อละปฏิบันยอนบ้านเจ้าบ่เย็นละสอนมาสาว